และนี่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆใครเข้ามาบ้างเนาะนะ
นะคะใน
มาดูเขาจุดพลุนะคะทุกคน
นะคะสำหรับการแสดงสวยๆนะคะก็สามารถติดตามเขาได้นะคะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีวันที่สามสิบเอ็ดนะคะธันวาเนาะวันสิ้นปีพอดีนะคะ อ่า เพื่อนๆนะคะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะ อ่าไม่รู้ว่าใครจะเข้ามาบ้างเนาะเพราะไม่ใช่เวลาไลฟ์ของเรานะคะเนาะอาจจะไปชนกับผู้อื่นนะคะ
สำหรับช่วงนี้ค่ะเราจะขออนุญาตนำพาทุกท่านไปพบกับของขวัญชิ้นพิเศษที่เราได้รังสรรค์และจัดสรรให้กับทุกท่านนะคะในงานเชียงใหม่เข้าดาว
ต้องขออภัยด้วยนะคะ เราได้จุดที่ละ ได้ที่ละ
สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้เพื่อที่จะได้ฉลองปีใหม่สุดยิ่งใหญ่ที่จัดขึ้นบนสะพานวรัตน์แห่งนี้เป็นครั้งแรกของเชียงใหม่
สวัสดีนะคะเพื่อนๆใครเข้ามาบ้างเนาะ
โดยเทศบาลนครเชียงใหม่นำโดยท่านอัศนีบุรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ค่ะ
So up next we are going to have some more
โอ้แม่น้ำปิงนะทุกคน
uh, third round of the musical fountains over here with the you know fireworks.
เดี๋ยวจะพาไปดู สะพานนู่นสะพานเหล็กขัวเหล็กนะคะทุกคน
So if you guys want to join us, so stay tuned for you know like uh, uh, performances here.
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป ดูสะพานขัวเหล็กเด้ อขัวเหล็กขัวเหล็ก สวยมากนะคะ เดี๋ยวเขาจะจุดพลุ
Don't forget to take some beautiful photos in our event here and then post on your you know social media like Facebook or Instagram.
ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ที่เรามาดูน้ำท่วมกันนะคะเนี่ย สวัสดีนะคะ
Don't forget to hashtag for me like Chiang Mai Countdown twenty twenty-five hosted by Chiang Mai Municipality.
ใคร เข้ามาบ้างเนาะ ขออนุญาต นะคะ ใส่แว่นแป๊บหนึ่ง คนเยอะมากนะคะทุกคน
และนี่คือสิ่งที่เทศบาลนครเชียงใหม่ตั้งใจสร้างสรรค์ซุ้มประดับไฟมงคลแห่งนี้นะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ตลอดจนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าในเชียงใหม่
สวัสดีนะคะสี่ล้านกำลังใจนะคะ ใครเข้ามาบ้างเนาะสวัสดีทุกท่านนะคะ
ได้อิ่มเอมไปกับบรรยากาศอันสว่างไสวของแสงไฟและความงดงามของเมืองเชียงใหม่ในยามราตรีเพื่อร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะและนอกเหนือจากนี้นะคะซุ้มไฟประดับที่ทุกท่านเห็นอยู่ณขณะนี้นะคะจะติดตั้งไปจนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์
นี่เขาจะจุดพลุตรงนี้ใช่ไหม นี่คือแม่น้ำปิงนะคะทุกคนแม่น้ำปิงเนาะ
สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์และกระตุ้นเศรษฐกิจ ดึงดูดนักท่องเที่ยวและเพื่อความงดงามของนครเชียงใหม่ค่ะ
ถ้าเราอยู่ตรงนี้ก็เห็นชัดอยู่เนาะ
So here, as you can see, Chiang Mai Municipality intends to create this the artificial light, uh, light art uh, so that Chiang Mai citizens and tourists who travel to Chiang Mai can enjoy the bright atmosphere here of the light and the beauty of Chiang Mai as well at the night to celebrate the new year.
ว้าว สวยจัง
And it will be installed until the end of the February two thousand
ดีนะคะใครเข้ามาคอมเมนต์ได้เนอะไม่ได้เอา ไมค์มาด้วยนะคะนะ ใครเข้ามาเนาะทักทายได้นะคะ ขอบคุณนะคะ
twenty-five.
ขอบคุณเจ็ดล้านกำลังใจนะคะแม่น้ำปิงเชียงใหม่นะคะ
To promote the image of the stimulate the economy attract
ทุกคนบรรยากาศเขาดาวเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ขัวเหล็กนะ คะ ทุกคน
tourists and also the maintain the
คนเยอะมากเนาะตอนนี้ก็คือยังไม่ถึงเวลาจุดพลุนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเหล็กก่อนนะคะทุกคน
และในปีนี้นะคะเราจะได้พบกับการแสดงสุดอลังการจากศิลปินระดับตำนานอย่างวงนูโว
คนเยอะมาก
แล้วก็รวมไปถึงณช่วงเวลานี้ค่ะ
นูโวอะนูโวมา
จะขอส่งมอบของขวัญชิ้นพิเศษ
เดี๋ยวนะคะ
จากเทศบาลนครเชียงใหม่
นครเชียงใหม่เดี๋ยวนะคะทุกคนนะ
นำโดยท่านหัสดิน รูปหล่อท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่
เราหาจุดที่อยู่ได้แล้ว
ขอเสียงปรบมือดังๆและไปพบกับการแสดงน้ำพลุดนตรีค่ะ
Ladies and gentlemen, this is the third round of the musical Fountain and Fireworks.
ขออนุญาตปิดเสียงนะคะ ขออนุญาตปิดเสียงนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้อัจฉรามา มานอกเวลานะคะ ทุกคนเนาะต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ก็คือมาส่งท้ายเพื่อนๆนะคะ มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่เนาะแม่น้ำปิงนะคะ ก็มาชมผู้นะคะผู้ดนตรีนะคะเนาะ น้ำพุดนตรีนะคะ ขอบคุณสามเริ่มนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้ามีเสียงดนตรีอาจจะต้องปิดเสียงนะคะ อ่ารับชมด้วยกันนะคะ ทุกคน น้องบิงบิงสวัสดีเจ้า น้องบิง ต้องปิดเสียงนิดนึงนะคะ อาจจะเจอลิขสิทธิ์นะ สวัสดีจ้าน้องวิมิง มาชมด้วยกันนะอาจจะปิดเสียงเป็นช่วงๆนะคะเนาะ สวยไหมสวยไหมน้องมิมิ โอ้ย เสียงเพลงก็มีอ่ะ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นกันอ่ะใครเข้ามาบ้างเนาะ ใครเข้ามาบ้างเนาะโอ้ยโอ้ยสวยมากเลยอ่ะ โอ้สวยจัง โอ้ สวยจัง โอ้ย โอ้ยสวยอ่ะโอ้ย โอ้ยสวย โอ้ยมาคนเดียว โอ้ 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 สวยสวย โอ้สวยจังเลย โอ้ยสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะไม่รู้กี่โมงแล้วเนาะตอนนี้พี่อัดมาคนเดียวน้องบิงบิง โอ้เปิดเสียงบ้างปิดเสียงบ้างนะคะทุกคนเนาะต้องขออภัยด้วยนะคะสิบสี่ล้านกำลังใจนะคะ ขอบคุณนะเจ้าสวัสดีนะเจ้าเพื่อนๆที่เข้ามาชมเนาะเข้ามาชมด้วยกันนะเจ้าเนาะ อ่าเอาจะหมดหรือยังเนาะพูดดนตรี พูดดนตรีหมดหรือยังเดี๋ยวพี่อาจจะพาชมบรรยากาศนะคะเนาะแต่มันมีเสียงเพลงอ่ะ มีเสียงเพลง เหนื่อย เดินมาน้องวิงเดินมา โอ้ โน่นสวย อันนี้คือสะพานนวรัตน์นะคะทุกคนสะพานนวรัตน์ข้ามน้ำปิงเนาะ อ่าที่เขาข้ามน้ำปิงนะเนี่ยตรงนี้สวยมากเมื่อกี้พี่อาจเดินเข้าไปข้างในโน่นนะน้องวิงบิง สวยมากเลย โอ้ยนะ เราก็คอยลุ้นเนาะสายไมค์ก็ไม่ได้เอามานะคะแล้วก็เสียงดนตรีดังมากเนาะ เสียงดนตรีแบบว่าเคยเจอแล้วแบบนี้นะ เออสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้กี่โมงแล้วไม่รู้เนาะพี่อาจแบบนั่งอยู่ริมแม่น้ำปิงนะคะทุกคน น้องวิงวิงมาคนเดียวก็ดีใจมากๆเลยนะคะใครเข้ามาจอดไว้ให้บ้างเนาะนะ ใครมาจอดบ้างเนาะนะนู่นนะตรงสะพานนะเมื่อกี้เขามีดนตรีดังมากเลยพี่อาจเลยหนีมาอยู่ทางนี้นะคะ เออนะก็เออไฟลุกเป็นเป็นช่วงๆเนาะ สวัสดีนะเจ้าใครเข้ามาพักอ่าทักทายได้นะเจ้าเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวานะเจ้าเนาะอ้าวนี่เห็นไหมคะเนาะเขาทำเก่งมากเนาะสองฝั่งนะฝั่งโน้นก็มีนะน้องมิมิง ฝั่งโน้นก็มีนะแล้วก็จะมีขัวเหล็กตรงโน้นสะพานสวยมากเดี๋ยวให้ให้ดูทางนี้นะ ได้ยินเสียงพี่อัด ชัดค่ะ <laughs> ไม่ได้เอาสายไมค์มานี่ทุกคนนี่เป็นโรงแรมฝั่งโน้นนะ เป็นโรงแรมน้องมิบิงตรงนู้นเป็นขัวเหล็ก ขัวเหล็กเนี่ยสองข้างเนี่ยสองข้างน้ำปิงเนี่ยจะมีแต่คนอยู่ขัวเหล็กนะคะ ขัวเหล็กขัวเหล็กนะคะสี่ล้านกำลังใจเนาะใครที่มาจอดไว้ให้เนาะนะ อาจจะไปทับชนกับใครเนาะพอดีเป็นช่วงจังหวะที่พี่อาจมาเที่ยวเนาะ เออมาดูเขาเออเขาดาวนะ แล้วก็ เห็นบรรยากาศมันสวยดีนะคะ ก็เลยเออขึ้นไลฟ์ให้ดูเนาะ ขึ้นไลฟ์เนาะตรงโน้นเป็นขัวเหล็กนะอยากจะเดินพาไปไกลๆไม่มีเสียงเพลงเนาะตรงโน้นสวยมากนะ
นี่ไงบัวพ่อ
ไฟสวยมาก
วันนี้ฮะบอกว่าหากินไวน์
เนี่ยนะคะเนาะ
ไวน์
โอ้ยเมื่อกี้ตรงนู้นบนสะพานคนเยอะมากน้องมิง
หากินไวน์
บนสะพานคนเยอะมากนะเนาะวันนี้ก็คือเหมือนกับทุกคนมา หลั่งไหลมาที่นี่นะแล้วก็ปิดถนนตั้งแต่สะพานนวรัตน์ถึงนู่นนะท่าแพนู่นนะคะเนาะ ทุกคนก็เดิน เดินแบบ คนเยอะด้วยนะพี่อาจก็เลยหนีมานั่งตรงนี้มันมีจังหวะที่เรานั่งได้เนาะ เออแล้วก็เลยนั่ง นั่งจังหวะดีนะ
มาจำกูแหม
เห็นผู้พอดีเลยนะคะเนาะ ชวนน้องมดก็ไม่มานะ
มาจำ
<laughs> เลยบึงมาคนเดียวเลย บึงมาคนเดียวนะเขามีนู่นเขามีดนตรีอยู่นู่นนะคะบนสะพานแล้วเขาปิดถนนเลยนะน้องบิงบิง ปิดสะพานเลยนะคะ ทุกคนเนาะ โอ้เราจะอยู่ถึงเที่ยงคืนไหวไหมเนี่ย อ๋อสวัสดีทุกท่านนะคะนะไม่มีเสียงเพลงนะเนาะเราก็มาทักทายคุยกันนะน้องบิงอยู่ไหนเนี่ยอยู่บ้านเนาะ ไปเที่ยวไหนหรือเปล่าเนาะนะ ขอบคุณเก้าล้านกำลังใจนะคะใครที่มาส่งกำลังใจให้เนาะอย่าลืมกดเลิฟให้ด้วยนะคะ เขามีการแสดงกันอยู่บนนู่นนะสะพานแล้วนะ
ต้อง
หรือว่าจะเดินพาไปแต่ถ้าเราเดินไปเราไม่มีที่นั่งแล้วนะ <laughs> เออตรงนี้ก็คงไม่มีแล้วคงจะมีเที่ยงคืนอีกรอบนึงนะคะทุกคนเนาะ
เราก็เลย
อ่าอยากดูบรรยากาศตรงโน้นไหมเราบิงบิงใครเข้ามา อยากดูบรรยากาศสดๆไหมพี่อาจจะพาไปดูแต่เมื่อกี้เน็ตมันไม่ดีอ่ะตรงโน้นอ่ะคนมันเยอะเนาะ อยู่บ้านเจ้านะเย็บผ้าข้ามปี <laughs> พี่อาจปิดแล้วเมื่อเช้าพี่อาจไปวัดนะแต่ยังไม่ได้เอาลงเฟซเนาะ ไปวัดแล้วพรุ่งนี้ก็จะเออก็จะไปเหมือนเดิมนะไปวัดก่อนนะได้ยินเสียงดนตรีนะเดี๋ยวพี่อาจพาไปดู ไปดูตรงโน้นดีกว่าเนาะ อุ้ยขัวเหล็กก็ไกลมากเลยนะ นี่น้ำปิง สวยไหม มันมีเสียงดนตรีนะ นู่นนู่นนู่น ขออนุญาตปิดเสียงไหมมันมีเสียงเพลงนะคะ น้องมิงมิงนูโวมา เพลงนูโวมา ทุกคน นูโวมาเราจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย คุณอภิบาลใจสุขขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ โอ้ยพี่นะพี่อันไม่น่าเปิด ความไอ้นั้นไม่น่าเปิดอันนี้เลยอ่ะเดี๋ยวกันนะ ขอปิดเสียงก่อนนะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะคะทุกคน แต่ว่าขออนุญาตปิดเสียงนิดนึงนะคะ